ส่ง
ตอนนี้ก็มืดนะคะ ไม่เป็นไรหรอก
อุ้ยส่งถึงบ้านแล้วนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย
เออคุณเห็นมากินลาบเป็ดหนูกินเป็ดหรือเปล่า
จะไปค้นของ กินเป็นด้วยจ้ะ
อืม
เราก็ใส่ถอดออกให้หมดเลยเพราะมันเบื่ออยากใส่ไฟ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของจูนชาแนลนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเล็บนะคะ มีคนบุกมาร้านพี่น้องเป็นลูกค้าคนสุดท้ายนะคะ ปกติสิปิดแล้วนะคะ ก็คือว่า
แต่ก็เป็นคนพิเศษอะค่ะ
เป็นคนสำหรับคนพิเศษคนนี้นะคะ อุ้ยแสกกลางอุ้ย
โอ้เป็นอย่างแม่มันสวย
อุ้ยแสกกลางก็ไปแล้วนี่
ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับอันนี้นะคะ แล้วก็
เสียงผู้ใดพี่น้อง เสียงผู้ใดบ่บอกนะคะ
เสียงน้ำตาลนั่นหน่อยค่ะ
เสียงอีแหล่พี่น้อง
โอ้ยบีกะว่าอีแหละ
อีแหล่กับอันแม่กะแลลูกกะแลใส่ฟิลเตอร์เอาเด้อนี่พี่น้องเด้อ
ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าก็
เราคมไง
หนูเอาแค่สองร้อยค่ะไปตลาด ไม่เป็นไรก็ไปตลาดไงอยากกินลูกชิ้นหนูสิเอาไปในนี่เลยบ่แม่
ได้
สวัสดีค่ะ
นางไปมุกดาหารมานะคะนางก็เลยในโชว์เล็บให้พี่น้อง เอฟ ซี บ้างนะ
โอ้ยเตอ
ไม่เห็นนะคะออกสีออกสี pink นะคะ
มันเป็นสีแบบชมพูแบบ
ชมพูเด็กๆนะคะ แล้วก็ขอ
เอาไว้ในนี้นะแม่
ขออนุญาตแม่แพรแล้วก็ขออนุญาตพ่อบี <laughs> ว่าให้น้ำตาลไม่เห็ดเล็บนางก็เลยมา โทรมาแตะบายโมง แต่มาหอดหาโมงแรงค่ะพี่น้อง
โอ้โหเข้าได้ไหมเนี่ย
พอได้ แล้วนางก็ไปซื้อกระเป๋าใหม่ด้วยนะคะบางทีละ
แม่บ่ได้บ่ได้
ได้เงารถที่ไหนกันเดี๋ยวเอาออกอยู่แล้ว
โอ้แต่ว่าก็ถ่ายรูปไว้แล้วแหละ
กำลังจะไปส่งพานางไปตลาดก่อนนะคะทุกคน
เพราะว่าตลาดมันกับพานบ้านหนูจ้ะ
แมนจะพานางไปตลาดแล้วก็กลับไปส่งนางแว่นไปเพราะว่าจูนสิเขาแต่จูนไม่ได้เข้าออฟฟิศนะคะพี่น้องจูนไม่ได้เข้าออฟฟิศนะเพราะว่าจูนจะไปบ้านสวนนิรุยนะคะ จะไปบ้านสวนนิรุย ไปเอาแจวบองแล้วก็แจวมีแจวบองกับแจวเหนียวละกะ แป้งนาริตะนะคะพี่น้องข้าเจ้าออเดอร์มานะคะสิได้เปิดบิลแล้วล่ะ
ก็เปิดบินไปเลยจ้า
เปิดบิลจะเปิดบิลคอลลาเจนนะคะ
โอ้เปิดบินกาแฟหรือยังคะให้มันเปิด
ไม่จะเปิดบิลคอลลาเจนไงน้ำตาล
โอเคค่ะ
อ่าวันนี้หนูไปกินอะไรมา
ไม่ได้ไปกินอีหยังอ่ะเพราะว่าไปไปซื้อของซื้อๆค่ะ
ไปซื้อของ พี่น้องจอยลงอยู่เด้อ
แต่ขากันยังไงคือเกาจะสิหาวิธีลดขาอยู่
เบิ่งดิล่ะ
อุ้ยกาแฟนาริตะร้านนี้ก็กินเหรอ
หนู ใช่ค่ะ มาเร็วเร็วเร็วไหนดูซิ
เลิศมากค่ะ โอ้ยกา
กาแฟนะกาแฟนาริตะนะจ๊ะ
สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะก็
สองร้อยเก้าสิบบาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นเยอะแยะเลยนะคะทุกคนค่ะ
อ๋อ มีลด อ๋อโปรโมชั่นไม่รู้ว่าหมดหรือยังค่ะ
หนึ่งแถมหนึ่งหรือเปล่า
หมดแล้วสองแถมหนึ่งค่ะแต่ว่าหมดแล้วมั้งน่าจะหมดแล้วค่ะเพราะว่าของมันสต็อก
สองแถมหนึ่ง ไม่คนนี้เป็นแอดมินค่ะ
แล้วว่า ค่ะ
ขายนำ
ขายค่ะ
ขายนะคะ
ก็คือขายของพี่บิ๊กนะคะ เพราะไม่ได้เปิดบิ๊กนะคะ เพราะว่าก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
ซอยอายนะคะเพราะว่าน้ำตาลไม่ได้นอนในอันนี้นะคะบอก
บ่ได้นอนอะไรแล้ว
ไปนอนบ้านป้าแจวนะคะพี่น้องตอนนี้ไปนอนบ้านป้าแจวนะคะต่างคนต่างเซฟพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเขาอีกเด้อผู้ใดอยากเห็นผู้ใหญ่บ้านโกนหัว
อย่าลืมซื้อบัตรซื้อ
เออซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเด้อพี่น้องวันที่ไม่แน่ก็วันที่ยี่สิบหกเนาะ
ประมาณยี่สิบหกจ้ะคิดว่า
ประมาณประมาณยี่สิบหก แล้ววันนี้ก็มีโอกาสนางมามาทำเล็บมาเฮ็ดเล็บล่ะค่ะ นางกลับมาเอาของขวัญของคุณพี่คนนึงนะคะเป็นคนฝากมาให้นะคะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ช่อดอกไม้ตอนแรกว่าสิให้วันที่สิบสี่เพราะว่าพอดีวันที่สิบสี่มันอ่า เขายกเลิกงาน
ค่ะ
เขาเลื่อน เลื่อนไป
ใช่
นะคะเลื่อนไปกับ
ก็เลย
บาสิให้ที่แม่จูนทำไมไม่ให้หน้าเวทีเลยก็เลยบอกว่าไม่ต้องให้หน้าเวทีหรอก
มัน มันนานค่ะ
มันนานหนึ่งมันนานแล้วก็ซองแล้วก็แบบว่าไม่อยาก แบบว่าในน้ำตาลจะร้องเพลงแน่
จ้ะ
อืมมันถือมันกับมันลำบากแน่สิถ้าเป็นพวกมาไล่เพราะว่านะคะพี่น้องโอเคเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวสิพานั่งไปตลาดนะคะพี่น้องตอนนี้สิพานั่งไปตลาดนั่งหิวเข่าแล้ว นะคะพี่น้องโอเคเดี๋ยวไปส่งนางก่อนบัดนี้ไปส่งนางแล้วจูงกระเสือแว่นกลับมาคือเก่า
สวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งสวัสดี
ไม่ใช่ไงเพราะว่าเดี๋ยวยังไงไปไปตลาดก็แค่ไปซื้อลูกชิ้นแล้วก็ขึ้นรถไหมเพราะว่าไม่อยากไปโดนโรคอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็กลัว
เออ ลูกชิ้นอยู่ข้างหน้ามันบ่
จะยุ่นยุ่นนี่ไหม
ร้านข้างหน้า ร้านข้างหน้า
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวพานั่งไปตลาดก่อนเดี๋ยวกลับไปหอดบ้านกับสีไทยส่งเพื่อนหอดบ้านเลยนะคะ
ยังจ้า
นี่แหละพี่น้องดูนาง
แล้วขายใหม่จะบาท
ไม่ละหา
นางกำลัง
หมดนี่หมดบ่นั่ง
นางกำลังสั่งยำมาม่า นะคะ
แล้วแล้วหมื่นหนึ่งไปซื้ออยู่
ลูกสาว <laughs> นางกินยำมาม่า
ซื้อใหม่ละหาเขาคือตัวเฮาอยู่บ่คือว่า ตัวเฮาอยู่บ่
แล้วก็นางสั่งลูกชิ้นไปแล้วนะคะ นางมากินลูกชิ้นทอด
จะขายหา
เสียงดังไม่ได้ค่ะ ไปไปไป ได้อะไร
ย่ำกับทุกสิ่งจ้าตอนนี้กำลังจะคลิป
อืม ไปขึ้นรถมันจะเดือก ส่ง
ตอนนี้ก็มืดนะคะไม่เป็นไรหรอก
อุ้ยส่งถึงบ้านแล้วนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย
เออ คุณเห็นมากินลาบเป็ดหนูกินเป็นหรือเปล่า
จะไปค้นของ กินเป็นด้วยจ้ะ
เออ
ทำไมสวยจัง
เออคือสวยเถอะ
บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวหนูจะไปค้นของนำ
โอเคเดี๋ยวแม่ก็จะกลับ
โอเคค่ะ
กลับบ้านนะคะเด็ก
ขับรถเดินทางปลอดภัยค่ะแม่ขับรถปลอดภัยค่ะสวัสดีค่ะ
อืม เออเออ ขี่โพน
บ๊ายบายค่ะ
ห่วย
ไม่เป็นไรนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
บ๊ายบาย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะส่งลูกสาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้องน้ำตาลนะคะ เออเพิ่นกับว่าว่าพาเพิ่นไปซื้อลูกชิ้นไปซื้อยำมาม่านางอยากนะคะ ตามใจทุกอย่างนะคะ พี่น้องอืมแล้วก็ พานั่งแว่นมอเตอร์ไซค์นะคะน้องโอเมคอนนะคะ ส่งถึงบ้านป้าแจ๋วเลยนะคะ พี่น้อง อุ้ย แล้วก็นางก็ได้ทำเล็บใหม่ด้วยนะคะ พี่น้อง เออขี่กับลูกสาวตอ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 สองคนเอา มันเดือกมันดืนนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาถิ่มไว้กลางทาง <laughs> ถิ่มลูกสาวไว้กลางทางนางอยากเฮ็ดเล็บนะคะ พี่น้องนางอยากทำเล็บแล้วก็นางเอ่อ แล้วก็ได้ ได้แวะเขามาลาแล้วก็นางก็ได้อัน ของฝากจาก เอฟ ซี นะคะ ช่อดอกไม้ช่อเงินนะคะ พี่น้องเออขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ แต่ แต่ไม่สามารถเอ่อเอ่ยนามได้นะคะ พี่น้องเออขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ เออ นั่นแหละครับพี่น้องวันนี้จูนก็สิได้อาบน้ำอาบทานะคะ ก็เลยมาปิดคลิปผู้เดียวบ่มีเวลาว่างปิดคลิปกับลูกสาวเพราะว่าลูกสาวกับฟ้าวไปขนของลงจากรถรถตู้นะคะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นไปมุกมากครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับคุณแม่แพ้วพราวนะคะกับพี่เอนะคะเพิ่นบอกว่าบ่อยากให้พี่เอคนคนเดียวอืมดีแล้วล่ะลูกช่วยกันนะคะ ช่วยกัน อะไรที่หนูช่วยได้หนูก็ช่วยนะคะน่าค่ะก็บอกให้นั่งน้ำนั่งขี่รถไปน้ำกันพี่น้อง มีความสุขน้ำตาลร้องเพลงนี้ให้แม่ฟังหน่อย แม่หนูร้องเพราะไหมสินะพี่น้องอืมนั่นก็การพัฒนาของเด็กคนนี้ ที่สุดคือที่สุด นางมากหลายมาเฮ็ดเล็บนะคะ แม่พาหนูไปทำเล็บหน่อยแต่พานางมา เออนั่นแหละครับพี่น้อง ดีใจน้ำเพลินอยู่นะคะ ตอนนี้น้องน้ำตาลก็พัฒนาขึ้นเยอะแล้วนะคะ เออ มาบุกมาเซอร์ไพรส์นะคะ โทรมาแตะบายโมงแต่มาหอดหาโมงแรง <laughs> แต่ก็รอได้แม่รอได้มาเลยนะคะ เป็นลูกเป็นหล่อเป็นลูกค้าคนสุดท้าย วี ไอ พี เลยแม่จองให้ วี ไอ พี เลยคนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวจูนขออาบน้ำนอนก่อนนะคะพี่น้องเออชำระร่างกายก่อนนะคะกระเดแวะเขาไปหานิลุยน้ำ แต่ไปพอพอบิ๊กแม่แพ้วอยู่พุ่นละครับไปเบิ่งบ้านใหม่นิลุยน้ำเพราะว่ามืออื่นสิเขาไปหานิลุยอยู่ไปถ่ายงานกับนิลุยน้ำนะคะพี่น้องกับเมลี่ด้วย เพราะว่าตอนนี้เมลี่กลับ บ้านไปหาแม่ค่ะคุณยายนะคะ เรานัดกันพรุ่งนี้นะคะ เจอกันที่บ้านสวนนี้ลุยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้น้องน้ำตาลนะคะ แล้วก็ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกคนนะคะ เออพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องน้ำตาลหวานน้อยดันลูกสาวของมาดามจูนให้ขึ้นเลยหลายๆนะครับ พี่น้องเออ แค่ มือนี้เปิดเบิ่งคลิปนางอุ้ยทะลุนะคะ โอเคไปแล้วเบาๆไลน์นะคะพี่น้องมันดึกแล้ว เดี๋ยวจูนสิขออาบน้ำนอนนะคะพรุ่งนี้จะได้ตื่นแต่เช้าด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยในช่องจูนชาแนลด้วยนะคะ แล้วก็เฟซบุ๊กก็จะเป็นมาดามจูนนะคะเออจูนโอหลันลาแล้วก็เพจก็จะเป็นมาดามจูนสายลุยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้จ้ะไปแล้วนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะราตรีสวัสดีจ้า